สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญที่คุณคำดีนะครับ <coughs> คุณคำดีมณีเลิศนะครับ ส่งเหรียญมาขายจากจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็น FC นะครับจากจังหวัดเชียงราย ส่งมาให้ผมนะครับ ของถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ก็มาแกะกล่องช่วงเย็นๆนะครับ <coughs> ก็มาแกะประมาณ5 โมงเย็นนะครับ วันที่ 30 นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่า ส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว มารับชมมาลุ้นกันไปพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ <coughs> ก็มาดูกันเลยนะครับ ใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายนะครับ แบบเป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปชัดๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ นี่แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ <coughs> การแกะกล่องเช็คเหรียญนะครับ เราจะต้องบันทึกคลิปไว้ตลอดนะครับ แม้กระทั่งเวลาที่เพื่อนๆซื้อขาย ซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ได้ของมาถึงเราก็ต้องถ่ายคลิปไว้นะครับ เผื่อว่าของที่ได้มาไม่ตรงตามที่เรา ตกลงกันไว้นะครับ <coughs> อ๋อโอเคนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรายการเหรียญนะครับ เขาบอกว่ามีเหรียญ5 บาทปี46ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นติดต่อไว้นานแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ย ถ้าเป็นเหรียญบางเหรียญผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับส่งเหรียญมาขายพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ นี่เป็นเลขที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วก็ มีรายการเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นรายการเหรียญนะครับเหรียญ5 ปี46 10 ปี42 10 ปี53 5 บาทปี51ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่า5 บาทปี51ผมยังไม่ได้รับนะครับ แล้วก็อันเนี้ย มีเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับคือปัจจุบันตอนเนี้ยผมไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะติดต่อไว้นานแล้วนะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายได้จริง ๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เรา ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จริง ๆ นะครับ อันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือแบบนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ <laughs> เพราะว่าอันนี้คือน่าจะติดต่อไว้นานแล้วแล้วเพิ่งส่งเหรียญมานะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ สามารถเก็บไว้ก่อนนะครับ เหรียญเนื้อเกินแบบนี้นะครับ 10 บาทปี42นะครับ10 บาทปี53นี่ปี42 2เหรียญ แล้วก็ปี53 2เหรียญนะครับ เหรียญนี้จะมีราคาที่สุดนะครับ เหรียญ5 บาทปี46นะครับอันนี้เป็นสภาพผ่านการใช้งานก็รับซื้อตอนนี้ซื้ออยู่เหรียญละ250ถึง300 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับมีรอยขัดร่องรอยมานิดหน่อยนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญ5 บาทปี46นะครับแล้วอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ส่งมาก็คือ5 บาทปี51นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับพี่เขาบอกว่า เหรียญ5ปี51ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะครับแถมให้นะครับคือเหรียญ5 บาทอ่ะที่ผมรับซื้อดูแค่ปีพ.ศ.ก็คือปี40แล้วก็ปี46เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเป็นเหรียญที่ คุณคำดีนะครับคุณคำดีจากเชียงรายส่งมาขายนะครับผมแนะนำเรื่องการขายเหรียญนิดนึงนะครับบางคนยังไม่ได้ดูคลิปเลยนะครับ จะขายแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกติกากันก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราจะขายเหรียญนะครับเพื่อนๆอยากจะขายเหรียญกับผมเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าผมรับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับเราต้องรู้จุดประสงค์ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญอะไรก็ขายได้หมดไม่ใช่นะครับแล้ว มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่ามีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อเหมือนกับคุณคำดีเนี่ยนะครับ ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับคือการซื้อขายเหรียญเราไม่ต้องโทรมานะครับไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับ โทรมายังไงก็คือต้องส่งรูปเหรียญให้ผมดูอยู่แล้วนะครับคือเน้นดูรูปเหรียญเป็นหลักนะครับบางคนบอกว่า รับซื้ออะไรไม่เห็นให้เบอร์โทรเลยนะครับอันเนี้ย รายการนี้ก็ไม่ได้โทรมานะครับ ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ผมดูนะครับการซื้อขายออนไลน์เราต้องดูรูปสินค้าเป็นหลักนะครับมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมรับซื้อผมจะแจ้งราคาให้นะครับแล้วก็ ส่งมาขายได้นะครับอันเนี้ยอยู่เชียงรายนะครับไม่ต้องเดินทางมาขายถึงสุราษฎร์ธานีนะครับส่งมาค่าส่งไม่เกิน50 บาทนะครับเนี่ยเขาใช้วิธีส่งมาขายนะครับอันนี้คือทำความเข้าใจเบื้องต้นแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวโอนเงินให้กับคุณคำดีจากเชียงรายนะครับส่งเหรียญมาขายเห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับเหรียญที่ส่งมาขายก็เป็นเหรียญที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับเจอกันทุกวันนะครับเพียงแต่ว่าบางปีพ.ศ.ขายได้จริงๆนะครับอันนี้5 บาทปี46นะครับรับซื้อตอนนี้250ถึง300 บาทนะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการจะขายถ่ายรูปชัดๆส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ